สวัสดีครับ สวัสดีคนไทยใช้จมูกหายใจครับ ถ้าคุณชอบการผจญภัยนี่คือผจญภัยที่บ้านนอกครับ วันนี้ผมมาตีมิ้มเหมือนเดิมทุกคน ในป่าไผ่ นี่ ก็เจอ เจอรังหนึ่งแล้วนะครับนี่ครับ เหมือนเพิ่งมาทำนะ แต่ว่าหัวน้ำหวานมีอยู่นะทุกคนกบเริ่มเลยมีอยู่สองรังรังหนึ่งรังนี้เดียวเท่าเล็กกว่ากำปั้นผมอีก ผมไม่เอานะฮะ แล้วก็เดินหารอบรอบกอไผ่เลย ไม่เจอไม่รู้ว่าเขาอยู่ลึกจนมองไม่เห็นหรือว่ายังไง แต่ก็ไม่เจอครับ เจอรังเนี้ยที่ชัดอยู่รังเดียว เดี๋ยวผม จัดการรังนี้เลยแล้วกันครับ เดี๋ยวไปเจอข้างนอกฮะ ได้มาแล้วครับทุกคน นี่ รังเพิ่งทำนะครับ ไปดูหัวน้ำหวานสุดยอดเลย มันไม่มีที่จับนะ ตัดปุ๊บเลยหล่นมาเลยหัวน้ำหวานเลยแตกครับ โอเค เดี๋ยวผมแพ็กก่อนไปหารังต่อไปครับ สวัสดีครับ ทุกคน ตอนนี้ ผมมาเจอรังที่สองแล้ว โคตรบังเอิญ บังเอิญเจอ บังเอิญเห็น หารอบแรกหาไม่เจอ เนี่ยอยู่ต้นเนี่ย เนี่ยอยู่ข้างบน ผมมองหา หายังไงหาไม่เจอ ผมก็เดินไปนู่น นู่นไปสวนปาล์มนู่น ตามกอไผ่อะไร ไม่เจอ เอ้ยเจอรังหนึ่งอยู่ตรงกอไผ่จะอยู่สูง รังก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ขี้เกียจปีนว่าปีนยากครับ ไม่มีกิ่ง แล้วก็ เดินมานี่ก็จะขึ้นขึ้นขี่มอไซค์ไปหาที่อื่น เจอเฉยเลยทุกคน เดี๋ยวให้ดู นี่ทุกคนรังบักใหญ่เลย สุดยอด รังบักเอฟเลยทุกคน หนาตึกเลย เดี๋ยวให้ดูครับ เนี่ยหนาหนาตึกเลยทุกคนรังบักใหญ่เลย อู้ นี่เหลือบตามองไปเห็นพอดีครับ มารอบแรกไม่เจอทุกคน มันบัง โอเคครับ เดี๋ยวผมปีนก่อน นี่พอปีนได้อยู่ โอเค เดี๋ยวผมโดนควันเสร็จแล้วก็อันนี้เลย เอามาให้ดูข้างล่างเลยครับ เพราะว่าถ่ายทำคงไม่ได้ครับ เป็นไง ใหญ่ไหม บุ้มบั้มโอ้โห ซ่อนมาได้ ดีตาผมดี อิทธิฤทธิ์ กางเกงแดง <laughs> โอเคเนี่ย สุดยอด ได้ครึ่งขวดอะโอเคคนไปหารังต่อไปครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เจอรังที่สามแล้วครับ โอ้ย หาตั้งนานทุกคน ขี่รถ ไปทั่วเลย ไม่เจอเลยครับ นี่เพิ่งมาเจอเนี่ยเดินจะเหนื่อยเลยเนี่ยอยู่ในรังกอไผ่ครับ กอไผ่แบบนี้ไม่มีหนามนะฮะ แต่ก็จะรกหน่อย แต่ไม่ลำบากมากทุกคนได้อยู่ เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ โอเคครับทุกคน ได้มาแล้ว รังใกล้รังแล้วนะครับ หัวหวานเนี่ยพอมีอยู่ อ่าโอเคสามรังแล้วทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เจอรังที่สี่แล้วครับ ควันยังไม่หายดับเลยควันยังไม่ดับเลย เดินมาก็มาเจอพอดีครับนี่ครับ ให้ดู นี่ครับ รังไม่ใหญ่แต่ว่า หัวน้ำหวานโอเคนะหัวน้ำหวานปิดปิดเกือบสนิทนะครับ โอ้สุดยอดเลยทุกคนเจ๋วเลย โอเคเดี๋ยวผมตัดแป๊บนึงครับ โอเคครับทุกคนได้มาแล้วครับนี่ ใช้ได้อยู่ หนักดีครับน้ำหวานเต็มดี สุดยอดเลยไป หารังต่อไปครับ เจออีกแล้วครับทุกคน สามรังติดกันเลยรังไม้ไผ่ รังนู้น แล้วก็รังนี้ครับแต่รังนี้รังใหญ่ทุกคน นี่ครับอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวผมให้ดู นี่ทุกคนควันผมยังไม่ดับเลยนะฮะดูดิ ควันโคมไฟยังไม่ดับเลยเจออีกแล้ว เนี่ยผมมาดูฝั่งนี้ผมมาดูฝั่งนู้นนะครับ มองมาไม่เห็น เลยวกมาอีกทางหนึ่งเอ้ยแวะมาดูมันดีไหมวะตัดสินใจมาดูครับเจอเฉยเลยทุกคน โอเคเดี๋ยวผมตัดแป๊บนึง โอ้สุดยอดเลยหมานหมานหมาน นี่ครับทุกคน หัวน้ำ หัวน้ำครับนี่ครับหัวน้ำ สุดยอดนี่รัง รังนี้ พอได้อยู่นะเดี๋ยวผม อาจจะต้องแพ็คส่งไปให้ลูกค้าครับลูกค้าสั่งครับโอเคทุกคน ไป รังต่อไปครับ โอ้ทุกคน เจออีกแล้ว เดินมาสี่ห้าเก้าเองทุกคนเจออีกแล้ว รังรังโคตรใหญ่เลยทุกคนเจออีกแล้วคุณ รถโคราชอีกแล้ว <laughs> เขมรเขมรรถโคราชทุกคนโอ้ นี่รังรังใหญ่เลย เดี๋ยวผมให้ดูกับกับกล้องให้ นี่ทุกคนรังมาเลอะเลย ผมแย่ควันไปแป๊บนึง โอ้มีแต่น้ำดิทุกคน เนี่ยกล่องสั่นนิดนึงทุกคน เจือเพลิงกันหมดแล้วมั้ง ฮะ เบลอเลยทุกคน โอ้ย อยู่ดงปาล์มเด้ โอ้ดงมิ้มชัดๆเลยทุกคน นี่แย่ไปแล้ว โอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขออันนี้แป๊บนึง ไม่ถนัดเลยทุกคน แป๊บนึงนะครับ นี่ครับทุกคน อู้ยรังสวยสวย โคตรสวยเลยทุกคน สวยจัดเลยอ่ะ อู้โคตรดงมิ้มเลยทุกคน โอ้มัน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 นึกว่าจะไม่รอดแล้ววันนี้ นึกว่าจะได้นิดเดียวละ สุดยอดครับ แพ็คเรียบร้อยทุกคนอันนี้สามรังนี่รังหนึ่ง โอ้แป๊บเดียวได้สี่รังแล้วทุกคน มัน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  เจออีกแล้วทุกคน เจออีกแล้วอยู่ในกอไผ่ อยู่ในกอไผ่ครับอ๋อหลุดโคราชนี้แล้วผม อยู่ในกอไผ่ เฮ้ยเอาเอาเอา <laughs> เสียงกบลองเอาอันเก่ามาเก็บ นะครับแล้วก็ ลองเดินมาหาดูแถวนี้ดูเจออีกแล้วครับทุกคนในละแวกเดียวกันนี่เอง เป็นบ่ออันนี้เป็นบ่อนะครับบ่อร้าง โอเคเดี๋ยวผมตัดเอ้ยผมลงควันแล้วก็เดี๋ยวจะแหวกทางเข้าไปต้องลงควันก่อนทุกคน แบบนี้ได้มาแล้วทุกคน รังขาด หัวยากจริงครับโอ้มันได้กัด บรรยากาศทุกคนบรรยากาศ โอเคเดี๋ยวผมแพ็คก่อนครับ นี่คือสภาพรัง สวยอยู่นะใช้ได้อยู่ เดี๋ยวนะครับรังก็เก็บไว้ส่งให้ลูกค้า ไป ไปต่อครับ โอ้ยเหนื่อยพี่น้อง เจออีกแล้ว อยู่ในกอไผ่อีกฝั่งหนึ่งของบ่อ โอ้สุดยอดนี้เลยทุกคน สุดยอดนี้เลยเจออีกแล้วครับตกโคราชอีกแล้ว โอเคทุกคน โอ้ย รังใหญ่มาก ขอบอกเลยว่ารังใหญ่มาก นี่คน รังใหญ่มาก ผมส่งควันไปแต่ก็ไม่มีควันควันดับแล้ว <laughs> ควันดับแล้วครับส่งควันไปครับ โอ้ยคนเหนื่อยเหนื่อยจะคุ้ม ผมสุดยอดเลยรังมาเลอะเลยทุกคน แก้วแก้ว เดี๋ยวผม อัดควันไปแป๊บนึงครับทุกคน นี่ทุกคน ดู โอ้โหน้ำหวานยังใหญ่เลยสุดยอด แก้วทุกคนโอ้ สวยเลยถอดเกือบหมดแล้วครับเหลือแค่ขอบขอบ สุดยอดสุดยอด โอ้ดูทุกคน โอ้ หัวน้ำหวาน สุดยอดเลย แต่รังนี้ ต้องเก็บไว้ที่เดิมครับรัง เอาไปไม่ได้ครับ อู้หนักอึ้งเลยทุกคน โอเคเดี๋ยวผมแพ็คแป๊บนึง อืมนี่ครับทุกคนเสร็จเรียบร้อยสองชั้น หัวน้ำหวานใหญ่มากโอ้สุดยอดเลยทุกคน ไปไปต่อครับ ให้ดูอะไรทุกคน เออผึ้งโพรง ผึ้งโพรงในบ่อขี้ <laughs> สุดยอดเลย ดู ผึ้งโพรงครับ ในนี้ก็มีมิ้มอยู่รังหนึ่งแต่ผมไม่ตีนะ มันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลครับผมไม่กล้าเข้าไม่กล้าตี อันตรายครับ ไปไปที่อื่นดีกว่า เจออีกแล้วทุกคนทุกคนผมเจออีกแล้ว อืมตอนนี้ ตอนนี้สี่โมงสี่โมงครึ่งแล้วทุกคน จะได้เวลากลับบ้านครับเจออีกแล้วครับ ผมเจออีกแล้วให้ดู นี่ครับรังกำลังสวยเลยทุกคน โอ้สุดยอดเดี๋ยวผมลงควันแล้วก็เดี๋ยวจัดการเลยนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้แพ็คเรียบร้อยนี่ได้หัวน้ำหวานมา โดนต่อยไปแม่หนึ่ง เจ็บเหลือเกินทุกคน โอเคครับไปไปต่อครับ ทุกคนผมเจออีกแล้ว รังมันกอไผ่รังรังใหญ่มากเลยทุกคน สุดยอดผมลงควันแป๊บนึง สุดยอดทุกคนดูหัวน้ำหวานดิ ใหญ่มาก อู้แต่รังถอดกันหมดแล้วนะ โอเคทุกคน ผมแพ็คก่อน โอเคครับสวัสดีครับทุกคนตอนนี้มาถึงบ้านนะครับ ห้าโมงครึ่งพอดีเลย เดี๋ยวเรามาเช็คกันว่าเราได้กี่รัง เฮ้ย ชิบหายแล้วเดี๋ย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 ว รั่วรั่วรั่วแป๊บนึง อันหนึ่งรัง รั่วเฉยเลยทุกคน ไม้ไผ่มันแทง อันนี้ของลูกค้า เตรียมแพ็คส่งลูกค้า เอานี่ก่อน นี่สองรัง สามรังว้ายนี่ก็แตก โอ้ยทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวผมแป๊บนึงนะอ่ะอันนี้สามใช่ไหม บวกอีกสามเป็นหกหกรัง เจ็ดรัง แปดรังครับแปดรังครับทั้งหมด โอ้ได้รังใหญ่สองสามรังครับ ทั้งหมดแปดรัง แก้วครับทุกคน เต็มกระบะเลย เต็มถาดเลยครับ โอเคครับทุกคน ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะคืนนี้ผมจะคั้นน้ำแล้วจะเอามาให้ดูว่าได้กี่ขวดครับ ก็มีน้ำผึ้งขายอยู่นะฮะใครที่สนใจก็สามารถสั่งได้นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาท นะครับพร้อมส่งนะครับทั่วประเทศครับผม ไปโอเค ทีนี้นะครับทุกคนไปเจอกัน ช่วงตอนคั้นน้ำเสร็จนะครับ สวัสดีตอนดึกครับทุกคนตอนนี้ก็ ประมาณเกือบจะห้าทุ่มแล้วนะครับ ผมคั้นน้ำผึ้งตั้งแต่สี่ทุ่มเกือบสี่ทุ่มนะครับ ตอนนี้ก็ห้าทุ่มแล้วทุกคน ง่วงนอน โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาดู อะไรอะ ว่าได้กี่ขวดนะเออ เนี่ยขวดผมเตรียมไว้สามขวดมีขวดนี้ ของเมื่อวานนี้นะครับที่สามรัง ได้น้ำผึ้ง อันเก่ามันมีอยู่ประมาณขนาดนี้แหละ ได้ขวดหนึ่งไอ้เมื่อวานได้ขวดหนึ่ง นะครับอันนี้ก็คืออันเก่า ครับมันมาดูว่าอันเก่ากับขวดใหม่หนึ่งขวดแล้วอีกขวดพลาสติกอีกหนึ่งขวด จะเพียงพอกับน้ำผึ้งอันนี้หรือเปล่านะครับ น่าจะพอนะน่าจะประมาณสองขวดนี้น่าจะเต็มแล้วแหละ สองขวดนี้น่าจะเต็มแล้วโอเคทุกคน ตอนนี้ภาพมันอาจจะมืดๆหน่อยนะ มันเป็นตอนดึกนะครับผมก็ไม่มีอุปกรณ์อะไรช่วยมีแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวนะครับ เรามาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ อันนี้เอ่อ เบอร์ยี่สิบหกนะครับ ผมใช้ กองน้ำผึ้งโดยเฉพาะเลย ยึด ห้ามคนอื่นทำอะไรเลย ใช้กองน้ำผึ้งอย่างเดียว โอเคครับ เสียงนะ โอ้ยตรงนี้ก็ได้เว้ย อย่างนี้ก็ได้เลยมัน ขุด ขุดแก้วนะฮะ โอ้ยุงกัด โอ้ได้สองขวดครึ่งนะทุกคน สุดยอดนะพรุ่งนี้ก็เต็มแล้วนะขวดนี้นะ เดี๋ยวขวดนี้ต้องเดี๋ยวส่งให้ลูกค้าเดี๋ยวผมเท เทให้พอดีครับเดี๋ยวส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้นะ พร้อมกับรังผึ้งครับ นี่ พร้อมกับรังอุ้ยปวด ผมจะคุยโม้ไปหน่อย นะครับ รังก็จะเอาใส่ ใส่เป็นกล่องพลาสติกไปนะครับ ส่งไปกรุงเทพทุกคน วันนี้เราได้มาทั้งหมดก็วัน ตีไปสองขวดปะนะ ตีไปสองขวด นะครับขวดแก้วสองขวด เพราะว่าอันเก่าก็อยู่ประมาณขนาดนี้ นะฮะเพราะอันเนี้ยมันใหญ่กว่านี้อยู่แล้ว อันเนี้ยถ้าเทเทใส่เนี่ยมันจะได้แค่นี้ครับทุกคน เนี่ยแค่เนี้ย ถ้าเทเนี่ยถ้าเทเต็มนะฮะได้แค่นี้ครับ อาจจะมองว่าเล็กกว่านะครับแต่ความจริงคือเขาใหญ่กว่านะเพราะว่า ขวดแก้วเนี่ยเขาทำมาหนาเพื่อกันแตกแต่พลาสติกเนี่ยเขาบางนะครับ ผมจะส่งผมจะใช้ขวดพลาสติกนะครับใส่กล่องไป มีฟางรองพื้นให้นะครับ มีฟางรองพื้นให้แล้วก็ ใส่เข้าไปแล้วก็ไปฟางอยู่ข้างบนนะครับถ้าแตกนะครับคุณก็ตีกลับเดี๋ยวผมจะส่งให้ใหม่ นะครับไม่ต้องกลัวว่าอันนี้อะไร นะฮะแต่ไม่ใช่เอาไปถึง รับของเสร็จเรียบร้อยแล้วบอกว่าแตกอันนี้ ไม่ได้คือเช็คของก่อนนะฮะ ไม่ค่อยว่ากันโอเคก็ประมาณนี้ครับผมก็ได้มาสองขวด นะครับสองขวดนิดๆนะฮะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผู้ชมไทยที่บ้านนอกนะครับเจอกันคลิปหน้า ตอนนี้ก็ห้าทุ่มแล้ว ผมก็รู้สึกง่วงๆ เพราะเสียน้ำผึ้งไปก็เยอะอยู่เหมือนกันเมื่อกี้นี้ เออโอเคนะครับเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ กดกระดิ่งให้ผมด้วยกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพราะว่าถ้าผมอัพคลิปแล้วถ้าคุณไม่กดกระดิ่งเนี่ย มันจะไม่แจ้งเตือนนะครับผม นะฮะ โอเคประมาณนี้